สวัสดีค่ะ ต่อไปใครจะกล้ามาช่วย รถขุดช่วยน้ำท่วมเชียงราย โดนด่านจับน้ำหนักเกิน ต้องจ่ายค่าปรับมีคดีติดตัว เรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสร้อนแรงในโลกออนไลน์เลยทีเดียวเมื่อ เฟซบุ๊ก กันจอมพลังที่ลงพื้นที่ ช่วยฟื้นฟูชาวบ้านเหตุน้ำท่วมเชียงรายอย่างต่อเนื่องล่าสุดระบุว่า เอฟ ซี ทักมาขอให้ผมช่วยพี่รถขุดดิน ที่เดินทางไปช่วยขุดดินที่เชียงราย ระหว่างเดินทาง กลับถูกด่านชั่งน้ำหนักจังหวัดพะเยาของกรมทางหลวงจับกุม ฐานรถน้ำหนักเกินพร้อมส่งดำเนินคดี และถ้าจะประกันตัวและรถต้องใช้หลักทรัพย์กว่า สามแสนสองหมื่น หลังจากประกันต้องไปศาลต่อ เพื่อจ่ายค่าปรับและมีคดีติดตัวเคสนี้ผมรับปากช่วย ผมจะจ่ายค่าปรับให้เอง ส่วนรถขุดคันอื่นๆที่มาช่วยขุดดินออกจากเชียงรายแล้วขากลับโดนจับน้ำหนักเกิน ผมจะช่วยจ่ายค่าปรับให้ทั้งหมด สิ่งที่ผมห่วง ต่อไปใครจะกล้ามาช่วยเชียงราย ช่วยแล้วต้องมีคดีติดตัว แล้วขากลับรถขุดจะกลับกันยังไง เคสนี้ไม่ใช่ตำรวจที่เป็นคนจับครับ กรมทางหลวงของกระทรวงคมนาคม เป็นคนจับมาส่งครับ และแล้วข้างรถก็แขวนป้ายช่วยน้ำท่วมก็ยังโดน ผมอยู่หน้างานทุกวัน ผมโคตรสงสารคนทำงานเลย ทุกคนเต็มที่ทุ่มเทจริงๆ แต่นี่เหรอคือสิ่งที่ตอบแทนคนมาช่วยได้รับ สงสารคนช่วย สงสารชาวบ้าน ด้านโซเชียลเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก ขอบคุณสยามนิวค่ะ